ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาดูรถขุด ซันเวิร์ดนะครับ หรือรถขุดซันวาร์ดนะครับ เป็นรถขุดจากเมืองจีนนะครับ ไอ้หนุ่มเมืองจีนนะครับนี่ SWE 210E นะครับ เป็นรหัส ของเขานะครับ สำหรับเจ้า ซันวาร์ดนะครับ หรือว่าเจ้าซันเวิร์ดนั่นเองนะครับ ก็ศูนย์ก็อยู่ที่ จังหวัดอะไรวะลืม อยู่ที่เขตมหาชัยนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่น้อง นี่มาดูความเร็วความไวของเขานะครับ นี่ก็ขับโดยอาจารย์ต้านะครับ วิทน้ำครับพี่น้องวิทน้ำก็ วิทน้ำจะแก้งานครับ ดูครับนี่บรรยากาศนะครับนี่เราจะแก้ตรงนี้นะครับเราจะขุดลงไปอีกประมาณ3 เมตรนะครับ หลังจากทำการขุดเสร็จแล้วก็งานไม่ผ่านนะพี่น้อง ก็ ต้องมาแก้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการย้ายเครื่องจักรเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นเจ้าโกเบ SM นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ที่ อำเภอพระพชัยครับ อำเภอพระพชัยจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ เป็นงานหนองครับ เป็นงานขุดขยายครับขุดขยายหนองนะครับ เนื้อที่15 ไร่นะครับแต่ว่าแค่ขุดขยายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นมันเป็น ขุดไปแล้วนะครับ ลึกมากครับ ก็ทำการขุดขยายนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำการวิทน้ำกันก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาน้ำออกก็จะ ทำงานลำบากเนาะพี่น้องนะ ก็ทำการวิทน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ ตั้งใหม่ครับ จูนระบบใหม่ครับ ไวกว่าเดิมครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 6 สูบนะครับ Isuzu 6 สูบครับ เป็นเครื่อง Isuzu 6 สูบ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มไดกิน ปั๊มไดกินอะไรวะมั่ว ตัวนี้จะเป็นปั๊ม คาวาซากินะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มคาวาซากิ K5V ครับ ครับโดยเจ้า Isuzu 6 สูบนะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าจะน้อยนะครับ เฟรมก็ช่วงล่างก็ roller 7 ตัวนะพี่น้อง ก็ใช้ carrier 2 ตัวนะครับ ก็เฟรมก็จะเป็น LC นะครับช่วงล่าง LC นะครับตัวนี้ ดูครับ ไวนะครับไวอยู่นะครับนี่น้ำก็เริ่ม แห้งไปแล้วนะครับ ดูการทำงานก็ถือว่าไวสุดยอดนะครับ คันนี้ก็ได้ทำการปรับแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ปรับแต่งโดยช่างศูนย์นะครับ เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้ไวขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ไวมากแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทางเพจ Facebook เอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ก็ถ้าผิดพลาด ประการใด พูดผิดอะไรไปก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ